ทุกวันก็ยังคงเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา อยากจะโทษใครบางคน ที่ไม่ให้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ว่า เอาฮะ เอา เงอะ อืมอืมอืม อืมอืม อืม เฮ้ย น่าสมเพชแฮะ อืม ตื่นมาก็เจอก้นแมวเนี่ย ชีวิตของฉันมันน่าสมเพชเกินไปแล้วนะ เฮ้ย เยอะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเจ็บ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  ตื่นมาก็เจอก้นคนเองก็แบบนี้ก็มีปัญหาแล้วสิ รุ่นพี่มิสกิอย่าอย่ามานอนห้องคนอื่นตามใจชอบสิครับ
เอ้ย ฉันน่ะอนาคตอยากเป็นเจ้าสาวล่ะ
ถ้าจะละเมอพูดแล้วก็กรุณานอนหลับด้วยสิเป็นกฎของโลกนี้นะครับ
ที่รักกลับมาแล้วเหรอคะกลับเร็วจังเลยนะคะ
อนาคตเริ่มขึ้นแล้วเหรอเนี่ย
จะทานข้าวก่อนหรืออาบน้ำก่อนดีหรือว่าจะโดนทุ่มก่อนดีล่ะคะ
ที่นี่ไม่ใช่สนามซูโม่นะครับ
แปลงขัดไหม
ต้องพูดว่าตัวฉันก่อนไม่ใช่เหรอครับ
ถ้างั้นมาเล่นเกมกันเถอะ
อย่ามาเปลี่ยนเรื่องตามใจชอบสิครับแล้ววันนี้ต้องไปโรงเรียนด้วยไปเตรียมตัวเถอะครับ
มาเลยมาเลย มาเล่นต่อจากเมื่อวานกันเถอะนะดีละถ้ารุ่นน้องคงเล่นเอาชนะฉันได้ครั้งหนึงแล้วก็ฉันจะถอดเสื้อผ้าหนึ่งชิ้นดีไหมล่ะแบบเนี้ยฮะเพื่อสุขภาพทางสายตาไงเล่า
เออ เฮ้ย
ตื่นเต้นจังเลยนะมาได้สู่ความเป็นผู้ใหญ่เป็นห่วงโซ่ของตัณหายังไงล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนคันดา
ยายอาจารย์ทำไมใส่ชุดเปิดหน้าอกซะขนาดนั้นล่ะครับวันนี้เป็นวันประถมนิเทศของโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
ถ้างานที่เป็นพิธีแล้วก็หมายถึงการเข้าสังคมเพื่อไปหาผู้ชายใช่ไหมล่ะ
นี่คิดจะร่วมนักเรียนใหม่หรือไงครับ
จะบ้าเหรอ ก็มีพวกคุณพ่อที่โสดๆดูดีด้วยไม่ใช่เหรอยิ่งไปกว่านั้นนะ
อะเงย
อันนี้
อ๋ออ๋อ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วทำไมฉันต้องมาซ่อมป้ายที่หักนี่ด้วยเล่าเฮ้ยเฮ้ย
ดูสิ นี่ซากุระโซไงล่ะ
ฮะ
อ๋อ เป็นหอพักที่ให้พวกที่มีปัญหามาพักที่นี่สินะ
ใช่ ที่นี่คือซากุระโซ เป็นหอสำหรับพวกเด็กมีปัญหาของโรงเรียนมัธยมที่อยู่ในเครือของมหาวิทยาลัยศิลปะซุยเม ง่ายๆก็คือ
รุ่นน้องคงฉันน่ะจะถอดให้มันตื่นตาตื่นใจไปเลย
ง่ายๆก็คือเป็นรังของพวกแปลกประหลาด
ชว
ห้องพักหมายเลขสองศูนย์หนึ่งคามิอิคุซะมิซากิชั้นปีสามสายศิลป์สร้างอนิเมะร่างแบบตัดต่อแก้ไขทุกอย่างทำด้วยตัวเองจนกลายเป็นอนิเมะขายดีชื่อดังสุดๆ
รุ่นน้องคุงหนีไฟโดยที่ยังไม่ได้เริ่มเนี่ยไม่สมกับเป็นลูกผู้ชายเลยนะ อ้าวมาร่วมเดินทางไปยังโลกแห่งกามารมณ์กันเถอะ
โอ้โหย แหม อ๋อ
ว้าว
ไงโซราตะกลับมาแล้วล่ะ
ห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สามรุ่นพี่มิทากาจินชั้นปีสามสายทั่วไปผู้รับผิดชอบเรื่องบทอนิเมะของรุ่นพี่มิซากิแต่ว่า
แล้วจะติดต่อไปหานะ
ยังเป็นนักเรียนมัธยมปลายแต่ทำตัวเที่ยวหญิงเกินวัยสุดๆ
จากนั้นก็คุณซูซูเนะที่เป็นพริตตี้สุดสัปดาห์นี้ก็คุณรูมิที่เป็นโอเอลภรรยาสาวก็เป็นอาทิตย์หน้าสินะ
ภรรยาสาว
นี่เสร็จหรือยัง
อาจารย์สอนศิลปะเซนโกคุจิฮิโร่เป็นผู้ดูแลซากุระโซและปัจจุบันอายุเลเวลเลยสามสิบแล้วยังขึ้นคานไม่ลงมาเลยสัก
อายุยี่สิบเก้ากับอีกสิบห้าเดือนต่างหากเลย
เจ็บ
หัวเรื่องหนวกหู ท่านรัสเกตกลับมาแล้วถึงคุณเอสเนื่องจากอยู่ในช่วงกำลังสร้าง middleware อยู่จึงอยากจะขอร้องให้ทำการบีบอัดเสียงให้น้อยลงกว่านี้หน่อย ถ้ายังโหวกเวกจะทำการส่งไวรัสไปให้วงเล็บยิ้มจากเมจัง
มามาเมจัง ห้องพักหมายเลขหนึ่งศูนย์สองอาคาสกะริวโนสุเกะชั้นปีสองสายทั่วไปเป็นคนออกแบบโปรแกรมที่จดสัญญาให้กับบริษัท เขาได้พัฒนาสร้างเมจังโปรแกรม เอ ไอ ที่สื่อสารตอบรับทางเมลโดยอัตโนมัติซึ่งเป็นวิธีเดียวที่เขาจะติดต่อกับโลกภายนอก
เดี๋ยวส่งไวรัสไปให้นะ
ดูเหมือนจะไม่มีใครกวนใจอยู่นะไปต่อกันอีกสักยกไหมล่ะ
อย่านะ และก็ตัวฉันทันดาโซรตะชั้นปีสองสายทั่วไปมีลักษณะธรรมดาความฉลาดก็ธรรมดาไม่มีความสามารถโดดเด่นให้พูดถึง
ถ้าซ่อมเสร็จแล้วช่วงบ่ายก็มารายงานอาจารย์ที่ห้องพักอาจารย์ด้วยนะอ่ะแล้วก็อย่าไปสายด้วยล่ะ
เออเออ อย่าจะไม่ต้องมาพูดเลยนะ
จังแต่งงานให้ได้ล่ะถ้ายังไม่ได้อีกแล้วก็จะให้แต่งกับรุ่นน้องคุงก็ได้นะ
พูดบ้าอะไรเนี่ยเออฮะ
เฮ้ย
บ้าเอ้ยเป้าหมายของฉันมีเพียงอย่างเดียว คือสิ่งนี้ออกไปจากซากุระโซให้ได้เลย
แมว
เออพวกเราโรงเรียนมัธยมปลายเครือมหาวิทยาลัยสายศิลป์ซุยเมจะแบ่งเป็นสายทั่วไปและสายศิลป์ในสายศิลป์นั้นจะมีทั้งสายดนตรีสายศิลปะอีกทั้งยังมีอีกมากมายหลายสายเลย
อ๋อ โอ้ย เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ
นายเองก็เจอเรื่องแย่ๆสินะ
อ๋อมิยาระ
อยู่ใต้ชายคากับพวกประหลาดนั่นต้องอดทนอดกลั้นไม่ให้เสียสติตามไปด้วยสินะ
ให้ตายสิ
แล้วก็นะขณะคุงตั้งใจจะอยู่ซากุระโซไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ
อ๋ออาโอยามะ
โอ้นานามิเองก็อยู่ห้องเดียวกันเหรอ
ไม่รีบออกมาแล้วก็จะสายเกินไปนะบอกว่าจะรีบหาคนเลี้ยงให้คดีให้ได้แต่นี่มีมาเพิ่มเป็นหกตัวแล้วไม่ใช่หรอ
เลิกเป็นพระเอกได้แล้วนายน่ะชอบพาพวกเพศเมียเข้าห้องตลอดเลย
อย่าพูดอะไรชวนให้เข้าใจผิดสิเดี๋ยวคนอื่นจะว่าอยู่ซากุระโซน่ะดีแล้วล่ะ
ให้ตายสิก็เพราะตอนนั้นแหละ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ ฉันตัดสินใจแล้ว จะพาเจ้านี่กลับไปด้วยนะ
เอ๊ะ แต่ว่าที่หอเขาห้ามไม่ใช่เหรอ
ฉันจะรีบหาคนมาเลี้ยงให้เร็วที่สุดจะดูแลจนกว่าจะถึงตอนนั้น
เอ๊ะแล้วถ้าถูกจับได้ล่ะ
ถึงตอนนั้นค่อยคิดทีหลัง
ฮะ แต่สุดท้ายก็
จะยอมทิ้งแมวตัวนั้นหรือจะย้ายหอไปอยู่ซากุระโซเธอจะเลือกเอาแบบไหนล่ะเนี่ย
เอ๊ะซากุระโซ
เข้าใจแล้วล่ะครับจะย้ายไปซากุระโซครับ
คันดะคุง ถ้านายยังเลี้ยงแมวอยู่แบบนี้นะนะยังไงก็ไม่มีทางได้กลับมาอยู่หอเดิมได้ไม่ใช่เหรอ คันดะคุง
แต่ว่าจะให้บอกว่าทิ้งให้เคอรี่แบบนั้นหรือไงเห็นกล่องวางอยู่สั่นกึกๆอยู่ตอนหน้าพอเปิดก็เจอแมวร้องเมียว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 ใครจะไปทนปล่อยไว้แบบนั้นได้กันเล่า
สงสัยน่าจะโดนคำสาปแน่เลยนะแบบนี้
จะโดนสาปหรือไม่โดนสาปก็เหอะก็ปล่อยไว้แบบนั้นไม่ได้หรอก
เป็นคนที่จิตใจดีจริงๆนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เออเออยังไงก็เถอะถ้าอยากจะออกมาจริงๆแล้วก็ต้องคิดหาทางออกให้ได้นะ อ้าวให้พวกฮิคารินะ
โอ้ยลูกชิ้นปลานี่
พอดีของพวกนี้ที่ร้านสะดวกซื้อที่ทำงานพิเศษอยู่ใกล้หมดอายุแล้วก็เลยขอซื้อในราคาพิเศษมาได้นะ
ลำบากแย่เลยนะเธอน่ะทำงานพิเศษหลายที่เลยสินะแบบนี้
อืม
อืมโรงเรียนสอนนักพากย์สินะใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ก็ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ยอดไปเลยนะอาโอยามะน่ะ มาจากโอซาก้าคนเดียวแล้วยังต้องพยายามอย่างหนักอีกอ่ะ
นั่นก็เพราะที่นี่มีโอกาสให้ยังไงล่ะ ทั้งโรงเรียนสอนนักพากย์ทั้งได้พากย์อนิเมะชื่อรุ่นพี่คามิอิกุสะอีกซึ่งประสบการณ์แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ว้าว
ถ้างั้นไม่ลองย้ายมาอยู่ที่ซากุระโซแทนฉันเลยล่ะ
เฮ้ย เรื่องนี้กับเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกันสักหน่อย ฉันไม่ได้มีพรสวรรค์แบบรุ่นพี่คามิอิกุสะมีแต่ว่าฉันต้องใช้ความพยายามเท่านั้นแหละ
อ้าวคันดะเหนื่อยหน่อยนะซ่อมป้ายเป็นไงบ้าง
ครับบ้านไม่เบี้ยวแล้วล่ะครับแล้วอาจารย์ลาปฐมนิเทศวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับ
ไม่เจอชายโสดดีๆเลยสักคนมีแต่คนที่แต่งงานแล้วทั้งนั้นแต่ก็ขอแลกเบอร์มาเผื่อไว้แล้ว
เดี๋ยวเออ นี่คุณเป็นอาจารย์จริงเหรอเนี่ยช่วยมีจรรยาบรรณกับอาชีพการสอนให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ
ของแบบนั้นน่ะทิ้งไปพร้อมกับไอ้นั่นของพ่อแล้วแหละนะรู้มา
เอ้ย เอ้ยนี่ผมได้ยินคำว่าไอ้นั่นจากปากผู้หญิงครั้งแรกเลยนะ
ไอ้นั่นแล้วยังไงล่ะอันนี้
เออเอออ๋อฮะ
ญาติของฉันจะให้ฝากดูแลเด็กที่ซากุระโซวันนี้ มาจากอังกฤษชื่อว่าชินะมาชิโร่
หาฝากดูแลที่ซากุระโซแบบนี้จะไม่ดีต่อการเรียนนะ
เธอจะรอที่หน้าสถานีหกโมงเลิกเรียนแล้วก็ไปรับมาด้วยล่ะ
อีกแล้วล่ะครับใช้ผมไปทำ quest แบบนี้ตลอดเนี่ยอาจารย์เป็นเจ้าของร้านบาร์หรือยังไงครับ
น่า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 
คนเยอะนะเนี่ย
อืม
เออดีจริง
ยังไงดีฮะมาทางนี้วะ
นี่นะเยอะ
หมาแมวไม่เดินบ้างเลย
อ๋ออ๋อ
ขอโทษนะจ๊ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ๆไงจะดูคันดาไม่ใช่เหรอเนี่ยวันนี้ได้ปลาซาบะชั้นดีเลยนะ
สวัสดีครับ
โซราตะคุงมาได้จังหวะพอดีเลยเดี๋ยวทำโคโรเกะให้ทานรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
อ๋ออ๋อขอบคุณนะครับ
โซราตะเองก็ลำบากแย่เลยสิฟุกุโอกะสินะเธอน่าจะย้ายไปพร้อมๆกับพ่อของเธอนะ
เออเออคือว่า
พูดอะไรกันน่ะลูกผู้ชายก็ต้องทำสิ่งที่ต้องทำอย่างลูกผู้ชายอยู่นะทะเยอทะยานนะทะเยอทะยานใช่ไหมโซรตา <laughs> Boys Miss Ambitious
อ๋ออ๋อ
ใช่แล้วล่ะมิดไงทานเนื้อกันด้วยล่ะ
ทะเยอทะยานงั้นเหรอ ฉันไม่เคยคิดอะไรใหญ่โตแบบนั้นเลยแฮะ อืม ตอนนี้ ฉันควรจะไปหาพวกคุณพ่อ จะดีหรือเปล่านะ อ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ อ๋อฮะ งมฮะเออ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 
นี่
เออเออ
เธออยากจะเป็นสีอะไรเหรอ
เออ เหมือนฉันเหรอ ไม่เคยคิดเหมือนกันแฮะ
ถ้างั้นก็คิดสิ
ขนาดอนาคตก็ยังไม่เคยคิดเลยนะ ถ้างั้นตอนนี้เอาเป็นหลากสีไปก่อนก็แล้วกัน
หลากสีเหรอ
เออแล้วเธออยากเป็นสีอะไรล่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อน
อะไรกันเนี่ย
ตอนนี้คงเป็น สีขาว
อ๋อ เหมือนกับชื่อเลยสินะ
อะ
ฉันชื่อคันดาโซรตะ อาจารย์จิฮิโร่วานให้ฉันมารับเธอไปนะ
ชิฮิโร่วาน
เอารูปที่ถ่ายไม่รู้กี่ปีมาเนี่ยนะโตขึ้นเป็นสามเท่าของรูปได้ละมั้ง แต่ทำไม แค่เห็นก็รู้ล่ะ
โซลตะ
เอ๊ะ
โซลตะเป็นชื่อที่ดีนะ ฟังดูไพเราะดี ฉันน่ะชอบนะ
อ่ะฮะ
ฉันน่ะ ชอบนะ
ขอต้อนรับสู่ซากุระโซ เอาละเอาละอาหารวันนี้ก็คือเนกิมะนาเบะเอาละนะเริ่มลุยได้เลย
ทานแล้วนะครับ
เอาเลยนะคะ มาสิมาชิรอนฉลองทั้งทีมันก็ต้องมาที่หม้อไฟนี่แหละที่ซากุระโซละ
เออ
เอาละเอาละ
โอ้มาแล้ว
อืม
กรุณาช่วยเตรียมจานส่วนสำหรับท่านเรโนสุเกะด้วยนะ
เนกิมะเหล่านั้นปลาคุโร่เหล่านั้น
แมวต้นหอมนะเจ้าค่ะจากเมจัง
เนกิมะเหล่านั้น
เนกิมา
อ่ะ
ปลาคุโร่เหล่านั้น
ทั้งทีแต่ไม่เอาเนี่ยนะ
อ้าวเดี๋ยวสิมาชิรอนทั้งหนานุ่มทั้งเลื่อนเลยนะจ๊ะอะตอนขบมันก็ทำให้อย่างนุ่มนวลเบาๆระวังของรับพี่ๆจะพุ่งออกมานะ
พอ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 เลย
อืมทำตัวบริสุทธิ์ไร้เดียงสาไปได้
ที่ทำก่อนแบบดูดดื่มกันล่ะเห็นทำกันตามท้องถนนไม่อายกันตั้งแต่มสองเลยอะ
พวกคุณนี่มัน
มาจากอังกฤษสินะมาชิโร่จังย้ายมาเรียนที่ซุยโคสินะ
โอ้ยตายสิ
สอบเข้ามา
อยู่ชั้นปีสองสายศิลป์น่ะ
เออสายสิญจน์เหรอ
แล้วก็นะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลรูปร่างจากบนลงล่างเจ็ดสิบเก้า ห้าสิบห้า เจ็ดสิบแปดไม่ผิดแน่นอนเลยล่ะนะ
โอ้โห รู้ละเอียดเอ๊ะ
หน้าอกเล็กไปหน่อยเหรออย่ามองในแง่ลบแบบนั้นสิ เอวอาจจะเพรียวดีนะถ้าลองถอดเสื้อดูขนาดของหน้าอกอาจจะมากกว่าที่คิดเอาไว้ก็ได้เชื่อฉันสิ
พูดอะไรนะครับ เออ เออฮิคาริโทษทีนะปกติมันเชื่องกับคนนะเป็นอะไรไปเหรอ อ๋อ
ถ้างั้นจากนี้ไปถึงเวลาแสดงอนิเมะที่ฉันสร้างมาเพื่อต้อนรับมาชิรันแล้วกันนะ
เอ๊ะไปสร้างมาได้ตอนไหนครับแล้วรู้ด้วยเหรอว่าชินนะน่าจะย้ายเข้ามาวันนี้นะ
อันละ Switch on มาชิรัน พวกเรา ซากุระโซกำลังรอเธออยู่นะ ตุ้ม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  ตุ้ม จากนี้ก็มาเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะ โอเค ปัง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  ฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
เนื้อหากับบทพากย์ไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียว
ไม่เห็นจะเกี่ยวกับการต้อนรับมาชิโร่จังตรงไหนเลยแค่อยากจะลองเช็คเรื่องใหม่ที่ตัวเองสร้างแหละ
ก็ตามนั้นแหละเอาล่ะมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขบ้างล่ะ
เอ๊ะ เออคือว่า คิดว่าสุดยอดมากๆเลยล่ะครับ
เฮ้แค่นั้นเองเหรอ
ช่วงเวลาตอนระเบิดฉากสุดท้ายน่ะนั่นน่ะไม่ลองเลื่อนมาสักสี่เฟรมดูเล่า
อ๋อ โอ้ ย
นั่นสินะเร็วไปหน่อยสินะเนี่ยต้องแบ่งเฟรมในนี้หน่อยสินะ
ไม่ลองใส่เฟรมสีขาวลงไปแล้ว
อ๋อไม่ไหวแฮะเริ่มกันแล้วสินะ
จริงด้วยสิถ้าเพิ่มเอฟเฟกต์ตรงนี้สว่างกว่านี้อาจจะดีกว่านะจริงไหม
ก็ ถึงพวกนั้นจะดูเล่นๆ
แล้วถ้า
ล่ะฮะ
แบบนั้นก็เถอะนะแต่พอถึงเวลา
เพิ่มการประมวลความคมชัด
ไม่จำเป็น
ก็เอาจริง
ล่ะ
ต้องเปลี่ยนสีก็ได้มั้งฉันว่า
เอาจังกันน่าดูเลย
เออ เอ้ย เออ
อืม
เอ้ยไม่ไหวเธอต้องคิดว่าเรามันห่วยแน่ๆเลย อยู่สายศิลป์ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นก็ต้องเก่งพอตัวเลยสินะ เอ๊ะ เป็นอะไรไปฮิคาริวันนี้ทำตัวไม่เหมือนทุกทีเลยนะ
แมว แมว
ทุกวันก็คงยังเหมือนเดิม มีแต่เรื่องน่าเบื่ออยู่ตลอดเวลา
แมว
แต่ว่า ตั้งแต่เก็บแมวสีขาวที่ถูกทิ้งมาก็ แล้วย้ายมาที่ซากุระโซ ไม่แน่ว่า ทุกวันอาจจะ ไม่น่าเบื่ออย่างว่าแล้ว ทำตัวไม่เหมือนคนอื่นเขา เป็นตัวของตัวเอง
ไปเลย จินแน่จริงจับฉันให้ได้สิ
วันนี้ขอผ่านละกัน
เช้านี้ทุกคนไปกันเร็วจังเลยนะครับ
นั่นสิ
เอออาจารย์ครับ ทำไมต้องให้ชินะมาพักที่ซากุระโซด้วยล่ะครับหอทั่วไปน่าจะ
เด็กคนนั้นน่ะนะเหมาะสมกับที่นี่แล้วล่ะ
ฮะ
ฝากเธอดูแลมาชิโร่จะได้มะ
ก็มาที่นี่ครั้งแรกนี่แค่นำทางแค่นี้ไม่น่าเป็นเออเอ๊ะ
ฟังนะพาไปด้วยให้ได้ล่ะ ต้องรับผิดชอบให้มากเพื่อพาไปให้ได้
เอ๊ะ รู้สึกแย่ยังไงไม่รู้แฮะ เฮ้ย ช่วยไม่ได้แล้วนะ ก็เป็นคำสั่งนี่ เฮ้ยชินะไม่รีบเตรียมตัวไปโรงเรียนเดี๋ยวก็สายหรอก ฮะ เอ๊ะเอ๊ะนี่เช้าแล้วนะ เฮ้ยเงียบสนิทไม่ตอบกลับเลยแฮะ เฮ้ยจะเปิดเข้าไปนะ ชินะ เดี๋ยว ขโมยขึ้นไม่สิพายุเข้าหรือไง เฮ้ยชินะ ชินะ อยู่ไหนนะเออเออเอ๊ะ การ์ตูน ก็เก่งสุดๆเลย เออ แต่ว่า นี่มันอะไรนะ ระหว่างที่กำลังเดินไปโรงเรียนก็ตกหลุมรัก เอ๊ะเดี๋ยวสิแล้วคู่แข่งเรื่องความรักที่ช่วยยืดเนื้อเรื่องอยู่ตรงไหนล่ะ อ้าวจบแค่นี้เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะ เออ อ๋อนี่มัน เออคือว่าคุณชินะ จะกรุณาตื่นก่อนได้ไหมล่ะครับ เฮ้เช้าแล้วนะเช้าแล้วนะ
ตอนเช้าจะไม่มาแล้วล่ะ
ไม่ไม่ต้องมาสิอย่าพูดเรื่องน่ากลัวแบบนั้นสิ
อ๋อ
เงอะ
อรุณสวัสดิ์
ฮะ เจ๊เอ๋ย เกยยา
หนวกหูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสินี่เธอ
อะไรเหรอ
โอ้ยใส่เสื้อก่อนสิแล้วก็ทำไมโป๊ได้ล่ะครอบครัวเป็นแบบนี้เหรอ
ทำไมถึงโป๊ ได้ล่ะเนี่ย
เออตั้งใจนึกให้ออกด้วยสิให้
ตอนอาบน้ำ
เข้าไปอาบน้ำสินะเออแล้วไงต่อ
ก็ถอดเสื้อผ้าออก
เออแล้วก็อาบน้ำเสร็จสินะแล้วก็เออเหลือแค่ใส่เสื้อผ้าแล้ว
หรือออกมาทั้งหมดเลย
ครับหยุดการสาเหตุความวุ่นวายของห้องนี้ก็คือหาเสื้อสินะ
หลังจากนั้นก็ช่างมันเถอะ
นี่คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ยจะออกไปก็ใส่เสื้อซะเอา เฮ้ย อืม เออเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เออเออแล้วก็นะถึงจะมาจากอังกฤษแล้ววัฒนธรรมของที่นั่นจะต่างกันก็เถอะเอ้ยแต่ว่าเอ้ยมันใส่ตรงไหนเนี่ยรีบๆใส่มาเร็วๆเข้า
กางเกงในล่ะ
ใส่ซะ
จะใส่อันไหนดีล่ะ
อย่าให้ฉันเลือกของแบบนั้นสิ
ถ้างั้นช่างเหอะ
ช่างได้ไงล่ะเฮ้ยใส่ซะช่วยใส่ทีเถอะขอร้องทีเถอะเออเอานี่รับ
กางเกงในตัวนี้ไม่น่ารัก
ของเธอไม่ใช่หรือไงโอ้แย่แล้วเฮ้ยเร็วๆเข้าสิ
เสร็จแล้วล่ะ
ฮะ หน้าแล้วก็ผมไปจัดทรงผมที่อ่างล้างหน้าก่อนเถอะแล้วก็ล้างหน้าด้วยล่ะ เฮ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกัน ชีนะในจินตนาการค่อยๆพังลงทุกทีฮะเออฮะ
โซลตา
เออเสร็จแล้วเหรอเออเออ เอ้าเฮ้ยนี่เธอช่วยหาชั้นในมาใส่ข้างบนด้วยสิ
ก็โซลตาไม่เอาให้ฉันนี่นา
เป็นความผิดของฉันเหรอเนี่ยไม่แปลกไปหน่อยเหรอ โถ่เอ้ยพื้นก็เปียกไปหมดบ้านเธอตอนเช้าอาบน้ำตรงนี้หรือไงอะฮะยายอาจารย์จอมอู้นั่นคิดจะโยนภาระให้ฉันคนเดียวเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่น่าเลย
หลากสี
หา
โซลตะเคยพูดไว้ เมื่อตอนนั้น
อ๋อถึงจะดูเหมือนสีรุ้งนะแต่จริงๆมันอาจจะมีความหมายว่าสีคลุมเครือก็ได้นะแล้วเออทำไมเอาเรื่องนี้มาพูดตอนนี้ล่ะ
โซลตะนะ น่าสนใจ
อ่าฮะ
แมว
ฉันน่ะ เจอแมวสีขาวที่ถูกทิ้งไว้เมื่อฤดูร้อน แล้วมาที่ซากุระโซ จากนั้น ฤดูใบไม้ผลิ
โซลตะ
เอ๊ะเอ๊ะ
จะไป
เออ
โรงเรียนสายแล้วนะ
ชีนะไม่ต้องมาพูดเลยนะ ฉันน่ะ ได้เจอกับเด็กผู้หญิงที่ขาวบริสุทธิ์ละ
โซลตะดึงแรงจัง
ถ้างั้นก็ช่วยวิ่งเองจะได้ไหมล่ะ
刻まなくちゃここにいると心が
ตอนที่หนึ่ง
叫ぶ瞬間
แมวสีขาวสีขาวบริสุทธิ์
I'm dreaming 迷いながら涙を飲み込んだ。不器用だね。夢も遠回り。大空を見上げ何も言えず胸が痛むわけ考えていた。風を走り抜けて君と僕の中で何が始まったのだろう。わからないけどキラキラ光る太陽が照らす場所をずっと進もう。永遠など知らないけれど。
สีกางเกงในนำโชควันนี้คือ กางเกงในสีเขียว ลางสังหรณ์แห่งพายุ